เจริญพร คุณอำภา พงศ์พันธุ์พิเชฐผู้มีบุญ ผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ท่านนั้นเป็นผู้มากด้วยบุญญา ศิษยาของมหาปูชนียาจารย์ บุญญาสารที่จะบอกในวันนี้ เป็นสิ่งที่ครูบาได้ฝากลูกหลาน ถึงวิธีสร้างชีวิตให้ชื่นบาน จะทำการสิ่งใดก็เจริญ อันมนุษย์ทุกอาชีพทุกสาขา ปรารถนาลาภยศสุขสรรเสริญ จึงแสวงหาวิธีและดำเนิน เพื่อก้าวเดินไปสู่ฝันจนชีพวาย บางวิธีไม่ได้บุญไม่ได้บาป ที่ได้บาปก็มีอยู่อย่างมากหลาย ที่ได้บุญก็มีแต่น้อยราย มีบางรายทั้งบุญบาปได้พร้อมกัน เรามาดูหลักวิชาของหลวงปู่ ท่านผู้รู้แจ้งเห็นในฝันในฝัน ท่านบอกว่ามนุษย์ทุกคนนั้น มีดวงธรรมที่สถิตอยู่กลางกาย ดวงธรรมนั้นได้ชื่อว่าเป็นดวงธรรม ดวงที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ได้ ดวงขนาดเท่าฟองไข่แดงของไก่ เป็นดวงใสบริสุทธิ์อยู่ภายใน ดวงนี้นั้นอยู่ณฐานที่หก ไม่ระหกระเหินไปที่ไหน หากดวงนี้ยังอยู่ในภายใน ชีวิตใสก็ยังอยู่ยังไม่ตาย หากดวงนี้นั้นถึงคราวต้องลับ กายก็ดับคือตายชีพสลาย หากดวงนี้สุขใสสว่างพราย ชีวิตกายมนุษย์ก็อุดม หากดวงนี้เศร้าหมองไม่ผ่องใส ชีวิตใสก็ตกต่ำมีทุกข์ถม ชีวิตจึงมีสุขทุกระทม อยู่ที่ดวงธรรมกลมๆในภายใน หากจะให้ชีวิตมีสุขสันต์ ก็ต้องหมั่นทำดวงธรรมให้สุขใส ส่วนจะทำด้วยวิธีการอย่างไร เพื่อทำให้ดวงนิสัย ก็ติดตาม ตอนต่อไป
สักวันบุญนั้น อันแสนยอดเยี่ยม จะเทียมทัดฟ้า มหาสมบัติจะเต็มแผ่นดิน